แต่ในสภาเนี่ยพูดเรื่องสวหน่อยนี้ไหมครับสวนี่เขาวุ่นไม่จบเหมือนกันนะสวนี่มีเรื่องเอ่อ ที่มีการเรียกร้องภายในสวด้วยกันเองว่า ท่านสวทั้งหลาย นี่ต้องบอกสวที่เป็น ที่เป็นเสียง เสียงเสียงส่วนน้อยสิครับ ก็ เรียกร้องสว โดยเฉพาะสวเสียงส่วนใหญ่ ที่ถูกกกตเชิญไปรับทราบข้อกล่าวหาเนี่ยนะ เขาก็ออกมาบอกว่า ขอให้สว ที่มีส่วนตั้งถูกตั้งข้อกล่าวหาเนี่ยหยุดการสรรหา องค์กรอิสระไปก่อนเนี่ยแม่เดี๋ยวเพราะปปชแล้วจะตามมาด้วยอะไร ด้วยอัยการตามมาด้วย เอ่อกกตอย่างเงี้ยนะโดยเฉพาะปปชว่าจะเลือกภายในที่สามสิบนะ ทีแรกอาจารย์นันทนานันทวโรภาสสวก็พยายามที่จะรวบรวมรายชื่อ แล้วก็ให้ได้ยี่สิบคนแล้วก็เสนอไว้ที่ประธานวุฒินะให้ชะลอแต่ว่า รวมไม่ได้ <laughs> ไม่ถึงวันนี้อาจารย์ นันทนาบอกยกธงขาวเรื่องรวบรวมรายชื่อไม่ไหวแต่ก็ใช้วิธีใหม่ วิธีใหม่วันนี้ก็มีสวเทวฤทธิ์มณีฉายนะฮะ เสนอให้ประชุมวุฒิเนี่ยชะลอการพิจารณา เกี่ยวกับ การเห็นชอบองค์กรอิสระออกไป นะฮะ ซึ่งจะบรรจุวันที่ยี่สิบเก้าถึงสามสิบไง วันนี้ก็มีการคุยกันในวิปวิปของวุฒิสภาของวุฒิเขาก็ตกลงว่าโอเค เดี๋ยวจะเอาเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมวุฒิสภา แล้วดูที่วุฒิสภาอภิปรายไงจะโหวตยังไง ก็เอาตามนั้น แต่ถ้าถามผมนะ เสียงสวเสียงส่วนน้อยได้คงได้เสนอญัตติแต่ไม่ผ่านหรอกเพราะว่าเขาแพ็กกันอยู่แล้ว เขาจะเลือกอยู่แล้ว นะคุณยิ่งไปเล่นงานเขาเขายิ่งคุณยิ่งคือสวยิ่งถูกเล่นงานจากกกต จาก ดี เอส ไอ เขายิ่งจะใช้หมัดเด็ดคือเอาเล่นงานอ่ะเดี๋ยวเลือกให้ดูก็เร่งเร่งจะเลือกโดยเฉพาะปปชที่สามสิบเนี่ยให้ได้ นะครับแต่เขาบอกว่าโอเคเดี๋ยวเข้าสภามาเดี๋ยวจะมีการคุยกันในวุฒิแล้วก็เดี๋ยวจะเอาเสียงส่วนใหญ่ แต่พูดอย่างนี้ผมคิดว่า ยาก ที่เขาจะชะลอ ลองดูฟังน้ำเสียงบางคนเนี่ยนะ มีใครบ้างที่พูดวันนี้ผมน้ำเสียงเขาว่าชัดเจนนะจะผ่านยากแหละ เอ่อ พิสิทธิ์อภิวัฒนาพงศ์ เป็นโฆษกกรรมาธิการกิจการสวฮะเขาบอกว่าก็ ก็โอเคก็ตอนนี้ก็ทำตามขั้นตอนทุกประการอ่ะ เข้าใจป่ะเขาบอกกฎหมายระเบียบอ่ะเราทำตามระเบียบกฎหมายทุกประการอ่ะเอออะไรเงี้ยเราไม่ได้เตะทวง เอ่อ รั้งรอแต่ประการใด นะฮะ เราเข้าใจเปล่ามันต้องมีกรอบเวลาของเขาอะไรเงี้ย <laughs> ก็อภิปรายไป นะครับ เอ่อแถม บอกว่า เอ่อ ก็ แหมเลื่อนออกไปมันก็เสียงบประมาณนะอะไรประมาณนี้นะมันโดย ระเบียบมันมันต้องทำก็ทำตามระเบียบไปมีคนถามว่าเอาแล้วทำไมไม่รอ ประชุมสามัญรอบหน้ายังมีเวลานี่ นะเขาก็บอกว่า ไหนๆก็เปิดสภาแล้วประหยัดงบประมาณด้วย นะฮะ อ่ะ ผม พูดเองสรุปเองคาดเองว่า เขาเลือกอยู่แล้วเบรกก็ไม่อยู่หรอก <laughs> นะ อันนี้ก็เรื่องในสภาเนาะ